ครับขอต้อนรับคุณ Gun เดอะสตาร์เขาบอกว่า Gun Napat
Gun Napat
ห้ามใช้คำว่า Gun เดอะสตาร์
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
Gun Napat
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ เพราะเดอะสตาร์รุ่นคุณมันไปแล้ว
ไปไหนครับ
คุณคุณ
อ่ะก็คุณมันเป็นนักร้องจริงๆแล้วไง
อ๋อครับ
รุ่นที่เท่าไหร่นะคุณเดอะสตาร์
ผมรุ่นที่หกครับผม
อ๋อเดอะสตาร์หก
สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
ตอนนี้รุ่น รุ่นแปดแล้วครับตอนนี้
ก็คิดดูมาใหม่ๆยังไม่มีแฟนตอนนี้มีแฟนแล้วอ่ะ
เฮ้ยคุณต้องเคลียร์หน่อยคุณต้องเคลียร์หน่อย
กัน Napat อืม
Gun Napat นี่คืออะไรครับกับฉัตร
เอ๊ะ ใครเป็นคนปากหมาปล่อยข่าวนี้ฮะ
อะไรครับปากข่าวอะไรครับ
เอา
ข่าวเออเอ๊ะอย่าแอบนะ ข่าวเป็นแฟนกับ
อ๋อเพื่อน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 
เป็นเพื่อนกันเหรอเหรอ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันครับ ก็จะไม่มีใครหรอกครับก็นอกจากคนแถวนี้ที่ เป็นคนจุดชนวนตั้งแต่แรก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ให้มีประเด็นขึ้นมาเนี่ยฮะ
อ๋อ อ๋อแล้วคือคือคือคนแถวนี้เลยเหรอ
ก็เขารู้จักกับพี่เอครับแล้วก็คือ
อ๋อ
คือชายกับผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่บ้านพี่เอแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ
ครับ
โอ้ยวันพระวันพระวันพระ
ดีก็มาแบบ เออวันนี้เป็นพระเหรอครับ
อืม ผ่านมาแล้ววันพระอ่ะ
ผ่านมาแล้ว
ฟังเสียงแกแอปตอบหน่อยไหม
เออคุณเคยสัมภาษณ์
ไม่เอาไม่เอา
ฉันอยากจะให้แกฟังแบบว่า
ไว้
พอแล้ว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 
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
ฉันอยากจะเวลาเวลาเออภาพแกเป็นนักร้องเป็นดาราเวลาไม่จ่อปากอยากจะดูไหมว่าตัวเองเก๊กขนาดไหนเปิดเสียงให้ฟังฮะ
เรียกอะไร
ต้องเปิดนิดนึงนะฮะคุณกันครับตอนที่คุณตอบเนี่ยอารมณ์คุณเป็นยังไง
กิ๊กไหมเหรอครับไม่ได้กิ๊กครับเป็นเพื่อนกันครับผมก็คือเราเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ สมัยฉัดเข้ามาบ้านพี่เอใหม่ๆแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณสองปีกว่าแล้วครับสนิทสนิทมากครับก็ก็คือเราเรียนมหาลัยเดียวกันด้วยจะมีบางวิชาที่คาบเกี่ยวแล้วบางตัวต้องเรียนด้วยกันด้วยก็มีนะครับส่วนใหญ่จะให้เขาติวให้ครับเพราะว่าเขาเป็นคนเรียนเก่งเก่งคณิตศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดพัฒนาไหมเหรอครับก็ก็ต้องรอดูอนาคตครับแต่ว่าตอนนี้คืออยากจะคงความเป็นเพื่อนไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ทำงานแบบว่า คือตลอดแล้วฮะก็อาทิตย์หนึ่งก็ทำงานทุกวันเลยแล้วก็
อืม
จะบอกว่าเวลาว่างก็จะไปเรียนหนังสือก็คืออยากจะโฟกัสเรื่องของการทำงานแล้วก็การเรียนก่อน
อืม โทรปรึกษากันเรื่องเรียนอะไรเงี้ย
มีครับมีครับก็จะมีเวลาเวลาปรึกษาเรื่องของการทำงานต่างๆก็มีในวงการที่แบบว่าบางทีเขามีปัญหาด้านอะไรต่างๆก็จะโทรมาปรึกษากันผมเชื่อว่าฉันเป็นสเปคของหลายๆคนอยู่แล้วฮะก็ถ้าถามว่าเพื่อนในวงการผู้หญิงก็คงจะสนิทที่สุดเหมือนกันกินข้าวไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยก็คือส่วนใหญ่จะเจอที่มหาลัยเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เวลาที่ว่างๆก็จะไปไปเที่ยวกับกับเพื่อนมากกว่าเพื่อนในกลุ่มที่มหาในคณะเดียวกันไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยกล้าไปกับฉัตรเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเป็นข่าวอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่บ้านพี่เอนะฮะช่วงประมาณสองปีก่อนเจอกันบ่อยครับเมื่อก่อนจะมีการแบบเรียน acting ด้วยกันจะนัดเจอกันที่บ้านพี่เอเรียนกับคุณครูที่ที่มาสอนให้เลยก็จะเจอกันบ่อยครับผมเป็นเพื่อนกันแน่นอนครับก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วครับแล้วก็ยังคงความเป็นเพื่อนต่อไปเพราะว่าเราก็คิดว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นไงก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันครับยังมีโอกาสไหมเลยฮะ <laughs> จริงๆแล้วคุยมาเรื่อยๆดีกว่าครับยังยังไม่คิดว่าจะต้องจะต้องพัฒนาถึงขั้นแบบว่ารีบร้อนขนาดนั้นแต่ว่าคือตอนนี้เราก็พยายามโฟกัสในเรื่องของการทำงานและการเรียนก่อนนะครับแล้วก็การรู้สึกว่าความเป็นเพื่อนมันมันยืดยาวกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันใช่จริงๆก็เดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีหนึ่งแฟนคลับว่าไงบ้างเลยฮะก็ยังไม่ว่าอะไรครับแต่ว่าก็แบบเขาเขาขี้หึงตามภาษาไปครับ ประมาณนั้นฮะ
แต่ไม่มีถึงขั้นไปแอนตี้น้องฉัตร
คิดว่าน่าจะไม่มีนะฮะเพราะว่าเราเราก็ยังไม่ทำอะไรเสียหาย
เป็นเพราะว่ากฎของพี่เอที่บอกว่าห้ามเด็กในบ้านคบกันหรือ
เออไม่ครับคือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆฮะก็คือเราชัดเจนมาตั้งแต่ที่เราคุยกันแล้วว่าเออเราก็ไม่มีอะไรเกินเลยไปมากกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็จะบอกว่าชาเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่เวลาที่เขาอยู่ในวงการแล้วเขาเขาประพฤติตัวดีแล้วก็เวลาที่มหาลัยอย่างเงี้ยเราก็จะชื่นชมเขาเวลาที่เขาแต่งตัวชุดนิสิตแบบถูกระเบียบไม่ไม่เคยใส่กระโปรงสั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะจะนิสัยดีพอสมควร
เอาละฮะแม่ทำไมไปแอปตอบขนาดนั้นแม่เป็นเพื่อนกัน
แอปตอบอะไรคือผมพูดจริงๆครับก็คือ
กันอย่าแอปเป็นแฟนกันป่ะ
เป็นเพื่อนกันครับ
จริงหรือไม่ฮะจริงหรือ
พี่มดดำ
นี่นี่นี่
ไม่ครับจริงหรือไม่นะฮะ Gun Napat ฮะ
คือ คำว่าแฟนคืออะไรครับ
Gun Napat
พี่มดดำครับ
คุณเนี่ยเป็นแฟนกันมาก่อนที่จะเป็นเดอะสตาร์ซะอีกจริงหรือไม่ฮะ
ไม่จริงครับอันนี้ไม่จริงครับ
กัน
จริงหรือไม่คุณรู้จักกันมาก่อนจริงหรือไม่ฮะ
รู้จักกันมาก่อนจริงครับ
กันเอ้ย
จริงหรือไม่คุณเคยแอบกินกันฮะ
ไม่จริงครับผมจะไปกินเขาตอนไหนครับ
กินไหมฮะ อืมจริงหรือไม่คุณเนี่ยคบหาเก๋เก๋พีอาห้ามหัวเราะนะฮะ
วันนี้เรามา
เอ
เออ
โปรโมทซิง
้ย
เก๋เอ็กแซกเก๋เอ็กแซกเก๋เอ็กแซกปิดหูปิดตาเอาไว้
เกิลใหม่ ครับผม
สรุปแล้วกับจริงหรือไม่คุณนะฮะคุณ Gun Napat กับคุณ
ชัดชัดชัด
ฉัตร เป็นแฟนกันจริงหรือไม่ฮะ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงนะครับไม่จริง
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันก่อนครับเป็นเพื่อนกันจริงๆครับแล้วก็
อ๋อเออโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะไปขนาดไหนฮะ
ไอ้นี่คุณนักข่าวนี่กันนักข่าวบันเทิงนะเนี่ย
มา
โอกาสเนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามกาลเวลาแล้วกันครับ
โอ้
เออ
จริงๆคือ คือตอนนี้คือผมจะบอกว่าผมไม่มีเวลาให้กับให้กับอะไรเลยคือนอกจากงานแล้วก็การเรียนนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคือการที่การจะมีใครสักคนเนี่ยก็คือเราคิดว่าเราควรจะมีเวลาให้เขาเต็มที่จริงๆพูดจริงๆนี่พูดจริง
ย ซีเรียส
ซีเรียสครับซีเรียสซีเรียส
ซีเรียสเฮ้ยคุณซีเรียสเรื่องความรักอ่ะคุณเป็นคนจริงจังนะ
เพราะว่าผมผมก็เคยมีแฟนมาครับก่อนที่จะมาประกวดอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเออพอเรามามาทำงานตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องแบบเออเลิกกับเขาไป
จริงเหรอ อืม อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากทำให้ใครต้องมาเสียใจเพราะเราอีก
นั่นไง
เออแล้วอย่างนี้นี่ถ้ามีเวล
อืมมันเก่งจริงๆนะ
ถ้ามีเวลาล่ะ
ลูกเก๋ลูกเก๋เอ็กแซก ลูกเก๋เอ็กแซกเก๋ train มาดี
ไม่
อืม
กันสายหน้าแล้วว่าเฮ้ยตื่นมานี่เรื่องอะไรเนี่ย
อื ม อืม
วันนี้เรามาโปรโมทซิงเกิลใหม่นะ
โปรโมทโปรโมทซิงเกิลไงฮะแต่ว่า
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหมนี่น้องเป็นเพลงที่เท่าไหร่ของน้องแล้วเนี่ย
เป็นเพลงที่ผมแต่งเองครับเพลงนี้
ฮะ
แต่งเองทั้งเนื้อร้องทั้งทำนอง
โอ้ ก็คือคิดเองหมดเลยสิ
ใช่ครับผมเป็นเป็นเพลงแรกในชีวิตด้วยที่แต่งเอง
อ๋อเหรอแกแต่งเพลงเป็นเหรอกัน
ไม่จริงๆไม่เป็นครับคือมั่วๆไป
แล้วใครสอน
คือคือเราเราก็แบบฟังเพลงเยอะๆครับแล้วก็แล้วก็คือจริงๆชอบด้านด้านชอบ cover เพลงอยู่แล้ว
อืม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 
แล้วก็มีโอกาสได้เจอแบบพี่ว่านบ้างอะไรเงี้ยพี่แดน
อืม
อ๋อคุณว่าน
บ้าง ก็ได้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 ปรึกษาพี่แต่ละคนว่าเขามีการทำงานยังไงเวลาที่เขาแต่งเพลงเองอะไรเงี้ย
อืม
คือน้อง
อืม
Gun นี่ต้องยอมบอกว่าเป็นเด็กที่ทุ่มเทเกี่ยวกับการร้องเพลง
ครับ
ถ้าใครได้ลองศึกษาประวัติของน้องจริงๆเนี่ย เขาแบบว่า เต็มที่ทุกวันนี้มันยังเรียนเกษตรอยู่เลยนะ
อืม
ครับ
ทุกวันนี้มันแบ่งเวลาถึงเวลาปุ๊บมันทำงานเสร็จมีวันที่ถามเฮ้ยของกินเยอะๆเนี่ยเอาไปทำอะไรว่าการเอาขึ้นรถพี่ไม่รู้
อืม ครับ อืม
บอกพี่ครับเพื่อนผมอะรอทำงานกลุ่มอยู่เป็นเป็นหลายสิบ
อ๋อคือ
อ่านหนังสือการสอบอะไรเงี้ยฮะ
คือแบ่งเวลาได้ไหมตอนเนี้ย
เอาอ่าน ก็แบ่งมันก็แบ่งมาเรียนเกษตรนะ
ก็จะให้ให้พี่ๆเขาดูแลคิวให้ว่าเออเวลานี้เรียนนะเวลานี้ทำงานนะอะไรเงี้ยครับผม
เออ เรียนกี่วันเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง
อืม ทุกวันมั้งเนาะทุกวันป่ะ
ก็คือเราเราไม่เรียนทุกวันครับเพราะว่าเราลงลงอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ
เด็กทั่วไป
คนอื่น
คนอื่นครับผม
อืม
อ๋อ
ก็จะเอ่อต้องแบ่งเวลาว่าเออช่วงนี้สอบขอไปติวนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเรียนเราไม่พอก็ต้องไปติวเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ไอ้น้องนดก็เข้าจุฬาได้แล้ว
อืม
ใช่
น้องนดก็เข้าจุฬาได้แล้ว
จุฬาเลยเหรอ
เก่งมากครับ
จุฬา
มันทำไม
มัน
เก่งมาก
เก่งจังเลยเดี๋ยวดาราสมัยนี้เก่งมาก
ขึ้นอยู่ มันบอกมันมีอนาคตแล้วอ่ะ
เออดีใจกับน้องมากๆเลยครับผม
เออ มันบอกว่ามันเข้าจุฬาได้แล้ว
เอ๊ะแต่อย่างกันนี่ก็ไป
ไอ้เด็กเดอะสตาร์นี่คือแบบว่าเด็กเรียนดีหมดเลยนะบี้บี้นี่จบวิศวะนะ
เออ อ่ะเขามีการศึกษาดี
ใช่ครับ
บี้สุกฤตนี่จบวิศวะนะบี้สุกฤตเนี่ยสิงโตเห็นป่ะว่าไอ้สิงโตเวลาตอนสอบปุ๊บเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่ว่ามันจะเลือกอะไรระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์
โอ้เรา
เออ
จริงๆแต่มันก็ไปเลือก
อาจจะเนาะแล้ว
เขาเรียนเก่งเขาเรียนเก่ง
ธรรมศาสตร์น้ำก็เทย่าเลยเนาะ
เอ๊ะแล้วการการนี้ก็คือเกษตร
น้ำเทย่า
เกษตรครับผม
เกษตรแต่นี่เขาเป็น
อ๋อ
เศรษฐศาสตร์
เกษตรเศรษฐศาสตร์
ใช่ครับ
แต่นี่เขาเข้าเกษตรก่อนมาเป็นเดอะสตาร์ซะอีก
อ่า อ๋อเข้ามาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็อืมจริงๆ
แล้ว นี่ก็ใกล้จบแล้วนะปี
ก็กำลังปีสามครับ
อ๋อปีสามอืม
ปีสามแต่ก็อาจจะต้องเพิ่มอีกสักปีหนึ่ง
ใช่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 
เพราะว่ามันเรียน
มันทำงานเยอะ
ต้องล่าช้าครับ
น้อยไงใช่
ไอ้บ้านร้อยกว่ารอบละครเวทีเอาจริงๆ
นิดนึง
เออ
ปีหนึ่งมันหายไปเลย
ใช่ครับ
หนึ่งปีอ่ะ
อย่า
หนึ่งปีเต็มๆครับผมว่า
แต่คือคุณก็ได้อะไรมาจากตรงนั้นเยอะมากผมว่าสิ่งที่เห็นชัดที่สุด
ก็ประมาณ เยอะมากได้ความ คือคือเอ่อการดำรงชีวิตที่แบบว่ามันหลายอย่างซับซับซ้อนกันครับแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เราเติบโตมากขึ้นให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันทั้งในเรื่องของการเรียนการทำงานแล้วก็การดำรงชีวิตต่างๆครับผม
อืม ครับ
ถามจริงๆ
ครับ
เมื่อก่อนชีวิตมันจะเป็นตาราง
เออ
อ่ะต้องยอมรับหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีสำหรับน้องเนี่ยชีวิตเป็นตาราง
ครับ อือฮึ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมมันเลื่อนจากตอนน้ำท่วมอีก
ครับ
มันก็ยังอยู่ในตารางวันหนึ่งวันรอบสุดท้ายปุ๊บรู้สึกตื่นมาแล้วมันแปลกๆไหม
โอ้โหแปลกมากครับ
มันแปลกเนาะ
แปลกมากแปลกมาก
เออ
มันไม่ได้เล่นแล้วอะมันจบไปแล้ว
มันไม่ใช่มันยังคิดว่าเราต้องอยู่ในเหตุเราต้องทำอะไรอย่างนั้นเป็นป่ะ
เป็นครับคือแบบเฮ้ย
อินอยู่
คือเหมือนกับว่าเมื่อวานนี้เรายังทำอันนี้อยู่เลย
อืม
วันนี้เราไม่มีแล้ว <laughs> แล้วก็รู้สึกแบบคือผมผมร้องไห้ตั้งแต่แบบว่าเล่นเล่นรอบสุดท้ายฉากแรกเสร็จ
เออ
จริงเหรอทำไมอ่ะมันเหมือนขัดขันเนาะ
คือ มันเหมือนแบบเฮ้ยพรุ่งนี้เราไม่มีฉากนี้แล้วนะ
เหมือนพี่รายการรายการหลุดเลยน้อง
จริงเหรอพี่
ฉันได้ฉันนั้นพี่เคยนั่งรายการนี้ทุกวันอยู่ดีๆมันหลุดเอ๊ะมีวันนี้ฉันรีบแต่งตัวตื่นคือพี่จะได้นอนตอนบ่ายเนี่ยพี่ได้นอนแป๊บหนึ่ง
อืม ครับ
มันเครียด
เพราะมันยังมีรายการกลางคืนอีกใช่ไหมล่ะ
ครับ
แหมพี่ก็เอ๊ะตื่นสี่โมงเอ๊ะกูตื่นถามตัวเองเอ๊ะกูแต่งไปไหนวะ
เออ
นึกออกปะมันก็มีมันมันจะรู้สึกความคุ้นเคยอ่ะ
เออ ใช่ครับใช่ครับ
เวลานี้เคยทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำมันก็ตลกไงแต่ว่าเขายังมีงานอย่างอื่นอยู่อันนั้นมันก็คือเป็นโชว์โชว์ที่มันหมดรอบไป
เออ ครับ
แต่เขามันต้องเป็นรับซ้อมมาด้วยรวมไปแล้วหนึ่งร้อยกว่ารอบ
ครับประมาณเก้าเดือน
แล้วซ้อม
เก้าเดือน
เต็มๆที่ได้มีโอกาสอยู่กับทีมสี่แผ่นดินครับผม
เก้าเดือน
ผูกพันมาก
อืม
คือถ้าซ้อมแล้วก็รวมเล่นด้วยเนี่ย
อืม
ครับ
คุณว่าสักร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยประมาณ
เกินเนาะ
สองร้อย
เกินผมว่าประมาณประมาณร้อยห้าสิบกว่า
แกเนาะ
ร้อยห้าสิบกว่า
ว่า อืม
โอ้โห เยอะมาก
เอาละครับพูดถึงซิงเกิลหน้าของน้องอันนี้เป็นอันนี้คุณได้โชว์ความสามารถล้วนๆ
ครับผม
แต่งเนื้อเอง
แต่งเนื้อเองครับ
ทำนองเอง
ทำนองเองครับ
อ่ะไปฟัง
อ่า
ๆเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะ
ไปฟังหน่อย
พิมพ์ไว้ในใจครับผม
ครับ
รู้ ฉันรู้ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธออาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธออาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ บนโล กนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ ก็นั่นคือเธอผู้เดียวคนนี้ตลอดไป ก็ฉันนั้นรักเธอ ถึงเธอทุกอาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันนั้นรักเธออาจเป็นเพียงฝัน เป็นแค่เพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน
โอ้โหนี่ก็เรียกว่าเป็นเพลงเอ้ยเอ็กซ์ไม่ค่อยมีเพลงแนวนี้
ครับ
ครั้งแรก
ผมว่าประมาณประมาณนั้นครับผมก็เป็นเป็นเพลงที่คือผมรู้สึกว่าอยากจะให้มันมีกลิ่นของความเป็นแบบเหมือนกับฟังสบายๆชิลๆอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบแต่งเพลงนี้ขึ้นมาคือตอนแรกแต่งทำนองมาก่อนครับแล้วก็คิดว่าทำนองสบายๆอย่างนี้เนี่ยจะเป็นแบบเนื้อ
เป็น อะคูสติกอืม อืม
อืม
ประมาณประมาณไหนดี
อืม
ก็เลยคิดว่าเออแบบชิลๆแบบเพ้อเพ้อฝันๆดีกว่าอะไรอย่างงี้
เออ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 เพิ่มเพิ่มมันฟัง
ไม่ผมว่าฟังแล้ว <laughs> ไอ้คุณเพ้อฝันถึงใครหรือเปล่า
เพ้อเพ้อฝันๆดีกว่า เออตามเพลงครับ
ต่อยได้
<laughs> ต่อยแล้วเอ้าผมว่ามันก็ต้องมีจินตนาการถูกป่ะ
ต่อยได้ อืม
ผมว่าถ้าเกิดผมจะต่อย <laughs> ต่อยพี่เขานะ
ต่อยพี่มดดีกว่า
พี่ พี่มดดำนี่มาก่อนมากนะ
<laughs> ไม่
พี่เนี่ยเข้าข้างน้องเสมออื
โอ้
แต่ผมบอกได้เลยนะผมไม่ได้แอปผมไม่ได้สร้างภาพแต่ผมบอกเลยผมฟังครั้งแรกมันเพราะ
ม อืม
จริงเหรอพี่
จริง
ขอบคุณมากภูมิใจมากครับ
คือคือบางเพลงอะอะเรายอมรับตรงๆบางเพลงนะฟังกันกี่รอบกว่าจะเพราะ
อืม มันเป็นเก้งมันชอบฟังเพลงอืม
อ๋อ
อ้าว
จริงๆเป็นเก้ง
<laughs> อะไรวะ คือเก่งแล้ว
เดี๋ยวก่อนเครื่องชอบฟังเพลงอะ
ชอบฟังเพลงชอบฟังเพลง
เก่ง นี่กัน
เฮ้ย
เพ้อ
ดูสิ
แต่จะบอกว่าจะบอกว่าตะกี้นี้พี่มดดำแบบว่านิ่งมากครับแล้วก็แบบว่าขอเปิดเพลงดังๆแล้วก็แบบตั้งใจฟังมาก
เออ ก็ต้องฟังสิเพลงน้องเพลงนุ่ง
ไม่ปกติไม่เคยฟังเพลงผมเลยคือแบบเปิดหนังสือหนังหาอ่านเล่นนี่แบบตั้งใจฟังมาก
เออ เออเฮ้ย นี่คุณอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเออ
คือ
ก็วันหนึ่งฉันจะต้องฟังเพลงกี่เพลงแกคิดถึงสองสงสารฉันเถอะวันหนึ่งเดี๋ยวแกจะต้องมานั่งฟังเพลง สมมติพวกแกออกกันหกคนแม่ก็หกเพลงแต่เมื่อพวกแกบางทีแบบออกในประมาณบาทถึงฉันจะต้องมานั่งฟังทุกเพลงเหรอ
<laughs> เออ
แต่เมื่อกี้คือโอเคแบบอยากจะรู้เขามีความสามารถยังไงฉันเคยทึ่งกับคนคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
คือว่านธนกิจ
อืม
อ๋ออันนั้น
ฉันเคยทึ่งอ่ะจริงๆฉันไม่ได้แบบเพราะว่ามาอยู่กับเราไม่ออกปากมาอยู่กับเออตึกเราไอ้ว่านตอนแรกที่แบบว่าอะไรนะ
อืมอืม ครับ
แบบเฮ้ยพี่เนี่ยไอ้เจ๊เรียกเจ๊
ครับ
อ่า
ผมแต่งเพลงเนี้ย
อ่า
ฉันก็นั่งฟังเอ๊ะคนอย่างมันควรจะแต่งบ้าๆบอๆอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ตะลึงอะว่าเอ้ยมันทำได้ยังไงมันนึกถึงตอนสมัยเข้าเอดาวใหม่ตอนจักรชวินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
มันก็ มันก็ดัง ครับ
ครับ
ประมาณ feeling อย่างเงี้ย
อ๋อสาธุขอให้
เออ
คือตอนแต่งตอนแต่งคุณคาดหวังไว้ยังไงที่จะให้เพลงคุณเป็นแนวไหนจะมีอะไรในเพลงบ้าง
เป็นอย่างพี่ๆเขาเถอะ เออผมมั่วครับ
บ้า
จริงเหรอ
มันจะมั่วยังไง
ก็ไม่คือตอนแรกคือผมก็แต่งมาคือแบบว่าประมาณว่าคือผมก็ชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้ว
อืม
อืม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 
แล้วก็ฟังเพลงบ่อยๆครับแล้วก็แล้วก็พอได้เมโลดี้มาก็เลยแบบใส่เนื้อไปเล่นๆพอใส่ไปใส่มาปุ๊บเฮ้ยมันมันมันโอเค
อืม มันเริ่มได้
ครับ
ก็เลยแบบตั้งใจตั้งใจแล้วก็แล้วก็แต่งคืนเดียวเสร็จฮะ
ดีไซน์เองด้วย
คือฮะ มันคืนเดียวเสร็จเลย
ดีไซน์เองทุกอย่างครับผม คือเรื่องของดนตรีต่างๆเนี่ยก็จะก็จะอยากได้ดนตรีประมาณ sound ที่เป็นแบบกีตาร์จริงๆกีตาร์อะคูสติกแล้วก็แล้วก็ใส่กลองที่มันแบบไม่ไม่หนักมากอะไรครับ
อืม
เสียงเมื่อกี้มีเสียงต้องเสียงเต้นหัวใจไหนไหนไหนแกต้องเปิดเพลงก็คอไปหน่อย
คือหลายๆคนคิดว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ผมทำเอง
แก สรุปคุณทำเสียงทำไงไหนทำสิ อ๋
เหมือนเสียง
นี่
อ
คางคก
คางคกหรือเปล่ากันกันเห็นคางคกทำอะไรเปล่า
อ๋อ
ครับผม
เขาบอกว่าคนแต่งเพลงเนี่ยมันจะต้องไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันแต่งเพลงได้อย่างคุณนี่มีไหม
อ่ะ มีครับมีครับก็คือเป็นจินตนาการที่แบบคือพอเราฟังทำนองที่เราคิดได้ปุ๊บเนี่ยเราคิดถึงเปรียบผู้หญิงเป็นดวงดาวเลยครับ
นั่นไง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 อืม
นี่เลยนี่เลย เพราะว่าวงการนี้เนี่ย
ถ้าคนฟังได้ยินแบบนี้คงชื่นใจไม่น้อย
อ่าผู้หญิงวงการนี้คือแบบสวยๆเยอะแยะเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็
นี่นี่คุณเขาไอแล้วคุณต้องบอกว่า
เปรียบ
ไม่ต้องบอกกระเทยสวยบ้างสิได้
เออแล้วก็เปรียบว่าเออน่าจะมีมุมมองของผู้ชายหลายๆคนที่แบบว่าแอบแอบชอบผู้หญิงที่แบบสูงส่งกว่า
อืม
อ่า
นะครับผมแบบอย่างเราก็อย่างเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อื
แต่ว่า
อืม
หลายๆคนก็อาจจะมีมุมนี้ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะ
ม
<laughs>
ครับเป็นเพลงที่แบบว่าถึงแม้ว่าดวงดาวเรานั้นจะสวยแค่ไหนจะสูงค่าแค่ไหน
เออเออเออ
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่หันมามองเราแต่ขอแค่เราเก็บเขามาพิมพ์ไว้ในใจพอแล้ว
อื
สุดยอดครับเป็นคอนเซปต์ที่แบบผมคิดได้ไงวะ
ม อืม มันมึงลิเกจริงๆ
พี่แก
กลับมาร้องลิเกไหมฮะ
ผมว่าผมจะไปเล่นลิเก
อยู่กับสี่แผ่นดินเยอะไปหรือเปล่าฮะ
ไม่แต่มันโอเคป่ะพี่
เออ
เพลงอ่ะมันโอเค
เออโอเค
กันเพลงมันโอเคอยู่แล้ว
คอนเซปต์นี่อ้วกไปหน่อยฮะ ไม่หน่อยแล้วแหละ
<laughs>
แกอย่าไปคุยกับเอลิสเยอะ
เอ้ยก็
คุยกับเอลิสเยอะแล้วมันจะได้ concept เหล่านี้เข้าหัว
เดี๋ยวก่อนทั้งไอ้ดิสทั้งโตโน่เลย
โอ้ยยิ่งคุยไอ้โตโต้ยิ่งไปกันใหญ่จริงๆสรุปแล้ว
ครับ ตอนนี้ ตอนนี้คุยกันทุกวันครับเพราะว่าเรามีซิทคอมด้วยกันเอ
อ๋ออ๋อซิทคอมเรื่องไอ้
๊ ลูกพี่ลูกน้องครับ
ลูกพี่ลูกน้องกับโตโน่
ใช่ครับผมสิบสองพฤษภา
อาลาเต้เล่นด้วยเหรอ ต้องไปเรียนหนังสือหน่อย
ไอ้คุณอย่าไปเรียกเขาเตี้ย
จะมาแจมครับผม
อ่ะมาแจมให้นางไปเรียนหนังสือหนังหาอ๋อนางไปเรียนหนังสือหนังหาเถอะ
ช่วงช่วงปิดเทอมอะไรอย่างงี้ ครับผม
นึกออกไหมอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาฝากเพลงนี้กัน
อืม
โอเค
โอเคเบรกกันสักครู่ฮะ
อ่ะ
ninety-four E F M แฉ Tweet. E tweet.
อ่ะมาดูครับว่าวันนี้เหล่าศิลปินดาราเขาทวิตอะไรกันแต่เช้า Apple The Star เจ็ด ครับโอ้ยกำลังฝันดีมากมาปลุกแสงมาก
โอ้ตาย
ก็ตื่นซะหน่อยเช้าแล้วนะครับพี่เอกกี้บอกว่าไม่สบายเยินอยู่ที่บ้านแง่แง่ไม่มีคนช่วยดูแลเลยส่ง
เอ๊ะแล้วแฟนล่ะแฟนล่ะแฟนล่ะ
อ๋อต้องไปดูแลนิดนึงอยู่คอนโดอยู่คอนโดหน่อยนะฮะคุณปกรณ์ลำนะครับคุณโดพระเจ้าให้สิ่งที่วิเศษที่สุดกับมนุษย์มานั่นคือสมองอันชาญฉลาดและพระเจ้าก็ให้สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยทำเรื่องที่โง่ที่สุดในชีวิตได้นั่นก็คือหัวใจ โอ้ยหวาน
เอ๊ะไอ้โดมเพอหรือเปล่าฮะ
นะครับ <laughs> คุณโอปอครับบอกว่าพาลูกมาเรียนบัลเล่ต์เอ๊ะ น่าจะเป็นหลานหรือเปล่าหรือว่าไงนะฮะคุณภูทะเนศครับคุณกัปตันนะครับใครได้หยุดแล้วก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยใครยังไม่ได้หยุดก็ต้องไม่เสียใจนะครับข้าพเจ้าจะทำงานและเป็นเพื่อนท่านเองฮ่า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 นะครับนั่นก็คือ อีสวีท
Tweet. E tweet.
เอ๊ะ Facebook ซื้ออินสตาแกรมไปแล้วเหรอ
ซื้อไปแล้วมาร์คซักเคอร์เบิร์ก
ทำไมล่ะ Facebook เฟซเออ Facebook ทำไม
จริงฮะ
มาร์คซักเคอร์เบิร์กซื้อ
ซื้อไปแล้ว
Instagram ไปแล้วไงก็
มาซิกเบิร์ก
อืม
คือซื้อไปด้วยมูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
โอ้
ทำไมล่ะ Facebook ไม่มีคนเล่นเหรอนั่นซื้อ
กันมันบอกว่าเมื่อวานกันปากหมาที่คุณบอกนะฮะกันก็สิบกันก็สิบเขาบอกว่าเออ
อืม อืม
เหมือนโดนด่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณกันนี้คนละกันกันนะฮะ
ครับ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเขาบอกว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยไปซื้อมาเทคโอเวอร์ไปแล้วนะครับแล้วจริงๆเนี่ยพนักงานของเขาเนี่ยอินสตาแกรมมีแค่เก้าคน
อ๋อเหรอ
ถ้าคุณแบ่งกันนะแบ่งแบ่งแบ่งเจ้าของใจดีแบ่ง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 คนละเท่าไหร่อะ
โอ้นาง สามหมื่นล้านอีนี่ เจ็บปวด
สบายแต่เขาบอกว่าจะคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Instagram นะครับจะไม่เปลี่ยนเป็น Instagram Timeline อย่างนั้นคงคนคงเลิกใช้อะฮะ
เออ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  ครับครับ
เพราะ Facebook เขาเปลี่ยนเป็น Timeline ไงคนก็ไม่ชอบแต่
อืม
แต่ว่า
ก็กลับไปเหมือนเดิม
ก็ก็ผมว่าก็ Facebook เขาก็มีรายได้เยอะอยู่แล้วไง
อืม
ใช่เขาบอกว่าจะทำให้ Instagram มันดังขึ้นคุณเล่นไหมคุณต้องเล่นหน่อย
เล่นครับผม
เล่นน้องก็เลยเอาละกลับมาที่คุณ
เออ
Gun เขาแบบจริงๆแล้วเนี่ย วันที่เอาเพลงเนี้ยน่าอาจจะถามว่าเพราะว่าตื่นเต้นเพราะมันอาจจะเป็นเพลงที่แบบ Exact ไม่เคยมีเพลงอย่างนี้มาก่อน
ครับผม
วันที่เอาไปฟังให้คุณถกลเกียรติฟังเนี่ย
ครับ
เป็นไงพี่บอยว่าไงบ้าง
แกแบบว่า แกชอบเลยครับ
จริงเหรอฮะ
คือผมบอกว่าผมแบบ
ไปยัดเยียดเขาหรือเปล่า
ให้ให้ ให้เปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนอะไรก็ได้แต่ว่าคือผมอยากได้ groove ประมาณนี้ครับแล้วก็แบบว่า feel ประมาณนี้ซึ่งผมยังไม่เคยมีมาก่อน
อืม
แล้วแกฟังแบบว่าเฮ้ยชอบมากกว่า groove อีกคือชอบเนื้อหาด้วยชอบอะไรด้วยก็เลยแบบคือเป็นซิงเกิลโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมก็คือแบบดีใจมากเป็นซิงเกิลของเราทั้งหมดเลยครับผม
อืม ตรงนี้มันแบบว่าความแตกต่างจากเพลงที่ผ่านๆมา
ก็ แต่งเองครับเพลง
แต่งเอง
อืม
อื่นคนอื่นอ่าหนึ่งละ
หนึ่งแล้ว อย่างที่สองได้โชว์ความสามารถในการร้องมากขึ้นไหม
ใช่ครับผมแล้วก็แล้วก็ในเรื่องของเอ่อสไตล์ด้วยครับสไตล์ซึ่งเพลงก่อนจะมีความแบบว่าค่อนข้างจะถ่ายทอดอารมณ์มากกว่าเพลงเพลงนี้นะครับแต่
อืม อืม
ครับ
ว่าเพลงนี้จะมีความแบบว่าสบายๆของดนตรีของการของการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อื ม
ใช่ครับ
เอาละละครปีนี้มีไหมน้อง
ก็ตอนนี้มีละครซิทคอมครับ
เออเห็นมีซิท
ซิทคอมเอออ่ะฝาก
ใช่
คอม
ถึงซิทคอมที่มันจะเกิดมาเมื่อไหร่
ครับก็ฝากถึงละครซิทคอมนะครับผมเรื่องลูกพี่ลูกน้องครับผมมี Gun นะครับแล้วก็พี่โตโน่แล้วก็มัดหมี่ด้วยนะครับผมเล่น
มัดหมี่มัดหมี่
ในละครเรื่องนี้นะฮะแล้วก็จะ
อื
on air วันแรกครับวันที่
ม
สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับผมทาง
อืม
โมเดิร์นไนน์ TV นะครับผมหกโมงเย็นต้นไปครับ
อืมก็เริ่มแล้วนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
เริ่มแล้วก็ดูเอาเองแล้วกันว่าเป็นยังไง
แหมรับรองว่าสนุกแน่นอน
จากบ้านนี้มีรักมาเป็นเออ
เอ่อบางรักซอยเก้า
เออบางรักซอยเก้า
เอ๊ะจำใครมา <laughs> ชอบ
บางรักซอยเก้าแต่บางรักซอยเก้ากี่กี่ปีแล้วเกือบสิบปีมั้ง
บางละ
ประมาณเกือบสิบปีใช่ครับ
สิบ เกือบสิบปีแล้วมาเปลี่ยนเป็นเนี่ยลูกพี่ลูกน้องเนี่ยนะฮะ
ครับผม
อ่ะฝากถึงอัลบั้มนี้ดาวน์โหลด
ครับก็ฝาก
หรือได้ไปซื้อยังไง
ซิงเกิลใหม่นะครับผมกับเพลงพิมพ์ไว้ในใจนะครับเป็นเพลงที่ Gun แต่งเองนะครับผมทั้งทำทำนองเนื้อร้องนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าตั้งใจมากๆเลยนะครับผมใครที่ชอบก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสาม
อืม
สองสามหนึ่งศูนย์ครับ
ครับ
อืมนะฮะก็เรียกได้ว่าครั้งที่แล้วน้องจัดคอนเสิร์ตเนี่ยสองรอบบัตรขายหมด
ครับ
จะมีคอนเสิร์ตอีกไหม
เออ
ก็ต้องรอดูกระแสตอบรับก่อน
plan ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
จากเพลงที่เราปล่อยออกไปนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆชอบก็เรียกร้องเข้ามาครับผมอาจจะมี
ครับ
อืม
คอนเสิร์ตอีกก็ได้นะครับ
อื
อืม
ม
เอาละขอบคุณครับน้อง Gun นะที่แวะเวียนมารายการของเราครับขอบคุณน้อง Gun
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะ
การครับขอบคุณครับ
เป็นไงเดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้
ครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่า
เนาะโอเคครับน้องขอบคุณเดี๋ยวต้องไปขึ้นไหนต่อป่ะ
ฮอตฮอต
เดี๋ยวไปฮอต เอฟ เอ็ม ต่อนะครับ
ไปฮอต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ด้วยสงกรานต์ไปเล่นน้ำ
ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่
ไหน
สุพรรณครับได้กลับบ้านพอดี
อ๋อกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
มีงานพอดีที่สุพรรณครับ
วันนั้นจะไปเอออะไรนะบ้านควายมานะ
อ๋อ
จริงเหรอ
เออเขาบอกว่าคุณไม่จำได้ไหมตอนนั้นไปบ้าน Gun เอาควายมาฉันเอ๊ะจำอ๋อใช่จะเกิดไปบ้านแกแล้วเอาควายมา
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณ
ใช่ไหม
ไปกี่วันเนี่ยคุณไปกี่วันเนี่ย
นะครับ ไปสองวันครับ
ไปสองวันไปอยู่ที่สุพรรณเดี๋ยวไปเจอเจอกันสุขสันต์วันปีใหม่ครับขอบคุณเอ็กแซกด้วยฮะ
ไปสองวัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเบรกอีกสักเบรก